ชวบแฮปแฮป สวัสดีสวีดัสเพื่อนๆยามเย็นนะครับวันนี้บอกเลยมีนางฟ้าเข้าบ้านนะเพื่อนๆนะ Isuzu D-Max Auto สวยๆเลยนะครับวันนี้เราอยู่หลังเต็นท์นะเพื่อนๆนะครับเราอยู่กับน้องนินิวนะครับแล้วก็น้องเอ็กซ์ด้วยนะครับ
สลับครับพี่
สลับกันนะฮะอันนี้น้องนิวนี่น้องเอ็กซ์สถานที่ตั้งอยู่ไหนครับน้องเอ็กซ์
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพี่ตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้นะครับผมอย่างที่เราบอกนะ ซีซั่น2นะเพื่อนๆนะเนี่ยฮะเราจะเปิดโซนนี้เนี่ยเป็นโซนฝากขายนะสำหรับ FC ที่มีรถที่ไม่ได้ใช้อยู่บ้านนะครับแล้วก็ต้องการขายเนี่ยมาฝากที่ PP ในราคาดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับผม
วันนี้เรามาดูพร้อมกันก่อนนะครับวันนี้บอกเลยว่ามีนางฟ้าเข้าบ้านเพื่อนๆ Isuzu นะครับ D-Max นะครับคันนี้เป็นปี 2003 2004 นะเพื่อนๆนะเป็นออโต้ด้วยนะครับ 3.0 SLX SLX นี่คือจะเป็นกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับแล้วก็เป็น ABS แล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วยนะจ๊ะ มาพร้อมกับ Carry Girl นะครับผม
แคลิฟอร์เนียครับพี่
Carry Boy ครับผมนี่ฮะสวยๆเลยนะหลังคานะครับก็เป็น สามิตนะครับเหมือน Carry Boy นะครับแล้วก็มี rack หลังคาด้วยนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะไหนๆผ่านนะน้องนิวเปิดท้ายนิวนิดนึงฮะ ทำงานบ้างนะฮะเดินมือไขว้หลังตลอดเลยฮะ นี่ครับนี่น้องเอ็กเป็นตัวใหญ่ไหมฮะนี่ก็ทำงานแบบชัดเจน ท้ายสวยมากนะ
ทำหน้ากล้องนะพี่
เดิมๆนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็สวยสะอาดแบบเรื่องที่แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยฮะโช้คอัพใช้ได้นะครับยังไม่เสียเลยนะ ที่อะไรฮะ
Number ครับพี่
number จุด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 โอเคฮะ บอกเลยว่าสวยทั้งคัน สวยมากๆเพื่อนๆ SLX นะครับ เดิมบาง นางบวชนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะเพื่อนๆนะบอกเลยว่าคันนี้สวยแบบสวยจัดอะนะครับทะเบียนเดิมด้วยนะฮะป้ายทะเบียนยังรักษาอยู่เลยเพื่อนๆดูนะฮะวว3532นะเพื่อนๆนะ สวยจริงๆนะฮะขอดูภายในดีกว่า ภายในก็ถือว่าเรียบร้อยมากๆนะ นี่ฮะแผงข้างประตูสวิตช์กระจกนะครับแล้วกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผม ABS แล้วก็เป็น Airbag ด้วยเสียงอะไรแว่ว
เดอะมอลล์ล็อกครับพี่
ๆยังเล่นอีกเซ็นทรัลล็อกใช้ได้ปกตินะขอฟังเสียงเครื่องหน่อยฮะ นี่เดี๋ยวนี่รถหรืออะไรครับเนี่ยสตาร์ทใหม่ได้ไหมเดี๋ยวขออีกที
ทันไหมพี่
ติดชึ่งน้ำตาจะไหลพราก ABS Airbag
ทำไมนิวต้องไป
คือตอนแรกจะจับอย่างนี้แล้วมันไม่ถนัดฮะ บอกก็มาอยู่ก็ยังหยีออกก็มาหยีก็ยังดีอยู่เลยนะเกียวโต้
ทำไมยี่
นี่สวยมากนะรถบอกเลยเพื่อนๆนะโอ้โหรายละเอียดนี่สุดยอดนี่ไปฝั่งนู้นนิดนึงสวยจริงนะเพื่อนๆนะแผงข้างประตูเรียบร้อยดูฟังเสียงเครื่องนี่ฮะนุ่มมากๆซอกมุมเดิมนะครับ ABS แล้วเป็น Airbag คู่ด้วย ดูเลยครับ โอ้โหนี่1 ใน 100 1 ใน 1000ก็ว่าได้นะ ช่องเก็บของดูเบาะเลยฮะ
ไฟสองแผนที่ใช้ได้
สวยอะนะครับแถวสองว่าไงฮะ นี่หลับยังไงเห็นยืนคอเอียงๆเมื่อกี้
สองแถวพี่
เย็นๆแล้วง่วงแล้วเมื่อกี้ไม่น่าเลี้ยงหมูปิ้งเลยนะกินหมูปิ้งข้าวเหนียวเลยง่วงเลยนะ นี่ฮะ สวย นี่ดูสุรเดชเป็นตัวอย่าง
ครับ
ยังขยันขันแข็งเลยฮะ
ยอด
แต่แค่ตาเบลอๆนิดหน่อยฮะ เนี่ยอุ้ยบอสวยนะเนี่ย
ตัวหน้าหลังสวยครับผม
นะครับอันนี้ไม่ได้เลอะนะครับอันนี้มันเป็นกำมะหยี่เห็นไหมเพื่อนนะแต่พอลูบไปก็จะเป็นรอยกำเห็นไหมมันจะมีขนตั้งกับขนล้มเห็นไหม
คนตั้งคนลง
รู้จักไหมขนตั้งขนล้ม นี่ไล่ฝานะฮะ
บอกพับได้
บอกพับได้ ไหนฮะ
ไม่ใช่ครับพี่ตัวหลัง
พับได้ด้วยอ่ะขอดูนิดนึง อ๋อดึงขึ้นนะครับ ถามจริงนะฮะ
บอลเก็บของได้พี่
พับเพื่ออะไรครับเนี่ย
ใส่ทีวีได้เครื่องเลย
อ่ะโอเคครับจะใส่ทีวีตู้เย็นหม้อหุงข้าวก็สุดท้ายแล้วแต่เลยเพื่อนๆดูเครื่องยนต์ดีกว่าผมบอกเลยว่าเครื่องนุ่มมาก นี่ไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องนะน่าจะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะจริง ภาษี68ดูคิ้วเดี๋ยวฮะ โอ้โหเดิมบางอะไรขนาดนี้ โอ้โหดูเสียฝากระโปรง
ไม่จับไว้หลุดไปแล้วนะ
เนี่ยปลิวขึ้นต้นไม้ไปแล้วเนี่ย เสียงนี่นุ่มมากดูคานหน้าซะก่อนแผ่นเพจเดิมหม้อน้ำยังเดิมเลยแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่เลยเพื่อนๆ โอ้โห บอกเลยว่าสวยจริงๆนะฮะดูฝาเครื่องสวยสะอาด
แบบมียี่ห้อด้วยนะพี่
ชื่ออะไรฮะ
แบบ
ทำไมฮะ
ปูมาพี่
ไหนฮะ ยี่
ปูหมด
ห้อปูม้าด้วย
ปูหมดนะพี่
นะครับ ปูหมด
เหลือแต่มันอะ
จับมือหน่อยไปสองคนไปเล่นกันที่นู่นนะ อ่ะดูก่อนยังไม่ได้ดูฟันเลยปะโถเปิดก่อนน้ำตาจะไหลนะครับขอดูหน่อยว่ายังไงกัน โอ้โหดูแขนดิจะหักกลางไหมเนี่ยขอดูหน่อยฮะ นี่แค่ดึงสายน้ำมันเครื่องยังไม่มีแรงเหรอเอ็ก
เฮ้ย
ยังไงครับเนี่ย
มัน
เอาดึงใหม่
ไม่ค่อยได้ดึงครับผมปิดแน่นมาก
โอ้โหดูครับเพื่อนเพื่อนฟังเสียงแบบฟังดีๆนะ บอกเลยว่านุ่มละมุนลิ้นมากๆนะครับออโต้ดีเซลนะครับเอาไปไหนนะขับเลยนะฮะ อะไรของเราเนี่ย โอ้โหตายแล้วเย็นๆนี่รู้สึกว่าจะเบลอกันไปหน่อยนะอีกหลายคันเลยนะเพื่อนๆนะมี Honda Freed ด้วยมี Benz ด้วยนะครับ มาดูพร้อมกันครับผม นี่ฮะ Isuzu D-Max Auto ปี 2003 2004 นะครับ4ประตูนะมือเดียวป้ายแดงนะ รถสวยมากๆเลยนะครับนี่ฮะมีแหลกหลังคาแคลรี่บอย สวยอะจริงๆนะฮะสวยแบบ ไม่มีอะไรมาขัดขวางขวางกั้นใดๆทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะคันนี้เท่า บาทดีครับผม
เท่าไหร่ครับพี่
<laughs>
179,000 บาทเท่านั้นครับผม
179,000 บาท ตุ้ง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 พี่เช็คราคากลางแล้วนะคันนี้มีตั้งแต่ประมาณ130,000 140,000นะครับจนถึง160,000 170,000กันเลยทีเดียวเชียวแล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่น แต่คันนี้บอกเลยว่าเครื่องแบบสุดอะ
เรียบร้อยมาก
เครื่องนี่นิ่มปล่อยเลยนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่ไม่ต้องทำเกียร์เกินดีมากหมดเลยนะ
เอาไปขับได้เลยครับผม
สุดยอดเลยนะฝากไว้ด้วยนะครับมีอะไรฝาก FC ไหม
ก็เช่นเคยที่ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ของเราชื่อ PP Auto Car Channel และหน้าแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดิมเลยพี่
สุดยอดเลยนะน้องดูสักครั้งได้ไหมดูดิ แอบมองเขาอยู่นะจ๊ะ
ดูระยะไกลครับผม
อือหือ โอ้ยใครยี่ใจนะ
แล้วก็มีฟีดด้วย
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ
ครับผม สวัสดีครับผม